เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย เราจะมาพูดถึงหวยลาวกันนะครับผม อันนี้มาเฮ็ดสูตรหวยลาวกันต่อ แนวทางนะครับผม เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ เดี๋ยวกันด้วยครับ มันมาตรงครับ มาดูผลหวยลาว วันจันทร์ที่ผ่านมานี่วันจันทร์ที่หนึ่งนี่ครับ ที่เฮาลงไว้ให้ก็จะเป็น เด่นเป็นสามรองเป็นหก บัดนี้หวยออกก็ เลขหาตัวก็จะมี สามหนึ่งหกแปดเจ็ด เลขสี่ตัวก็หนึ่งหกแปดเจ็ดนะครับ แล้วก็บนก็จะเป็นหกแปดเจ็ดล่างเป็นหนึ่งหก แต่เฮาก็ลงให้หนึ่งหกหนึ่งนะครับผม ก็ ซื้อเลขก็ต้องกลับน้ำเด้อครับผมมันมันก็ เพื่อความชัวร์นะครับผมถ้า ซื้อเลขก็ต้องกลับน้ำเด้อครับ บัดนี้ให้ให้ตัวแดงสามหนึ่งมันไปออกอัน มันไปออกลาว ต่างจังหวัดเนาะลาวบ้านนอกเขาเอิ้นหยังเขาก็ต้องเอาหาโตนะครับผม เขาจะนับสองตัวหน้าเป็นลางแต่ลางนี่มันจะบ่คือกันนะครับผม ก็จังใดก็คอยมันเข้าไว้ก่อนนะเนาะเอาบนนี่แหละมัน ถึงจะจะชั่วกว่าเนาะถ้ามันเข้าบนนี่เนาะ มันก็จะเล่นเลขคือกันนะครับผม บัดนี้มามาคิดให้ต่อครับ เลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมก็ต้องติดตามกันไปยาวๆมัน เฮาก็บ่สามารถรู้แล้วเนาะครับว่ามันต้องออกตัวใดตัวใดนะครับ อยากให้เขาทุกๆงวดนั่นแหละครับผม มาคิดให้ต่ออีกครับ ลาววันที่สี่ มิถุนายนวันพฤหัส มามาอัดให้ต่อจากน้อย น้อยก็ลงไว้ให้แล้วล่ะครับ จังใดก็ยังต้องการกำลังใจอยู่เด้อครับ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผม เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม เสียงจิ้งหรีดกะฮ้องข้างนอกครับ ฝนมันตกอากาศดีมื้อนี้ แป๊บนึงนะครับ อ้าว มา จับคู่ จับได้แล้วล่ะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ วิเคราะห์อีกจักหน่อย มาแนวทางด้วยครับผมหวยลาว หวยลาวประจำงวดวันที่สี่มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามวันพฤหัสที่จะถึงนี้แล้วครับผมหวยลาว ให้เด่นเด่นเป็นห้าร่องเป็นเจ็ด เด่นเป็นห้าร่องเป็นเจ็ด ให้ตัวแดงกับเป็น ห้าเจ็ดห้าศูนย์ กับห้าสี่ห้าหกห้าสามห้าแปด ลองเป็นเจ็ดก็จะก็จะ เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสอง นี่แหละครับ เฮาก็ เฮ็ดได้ตามสูตรเด้อครับผม งวดนี้จะมาให้อีกบ่ กันแนวทางเด้อครับ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชม เจอกันคลิปหน้า